วันนี้ Fortuner เทาดำน่าใช้ หนึ่ง คันมาเรียบร้อยรถมือเดียว นี่คือเจ้า Toyota Fortuner เกียร์รุ่น สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถมือเดียวนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วม ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคารายละเอียดของแถมเพิ่มเติม ดูกันท้ายคลิป แต่ก่อนไปดูรถหนึ่ง subscribe ให้ทีมงานพวกเราหน่อยนะฮะอ่ะขออนุญาตดูใกล้ๆหน่อยนิดนึงนะครับ นี่คือสีเทาเมทัลลิกครับหนึ่งสีของ Fortuner ที่ไม่ได้มีบ่อยๆครับ ขออนุญาตกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับปักคุณหมีใจดีคนเดิม เป็นผู้ดำเนินรายการวันนี้ Fortuner เทาดำน่าใช้ หนึ่ง คันมาเรียบร้อยรถมือเดียว นี่คือเจ้า Toyota Fortuner เกียร์รุ่น สองจุดสี่ V ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะฮะ เอาไว้ง่ายคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ราคาเปิดรวมโปรนะฮะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถมือเดียวนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วม ถ้ามีซื้อคืนเต็มราคารายละเอียดของแถมเพิ่มเติม ดูกันท้ายคลิป แต่ก่อนไปดูรถหนึ่ง subscribe ให้ทีมงานพวกเราหน่อยนะฮะอ่ะขออนุญาตดูใกล้ๆหน่อยนิดนึงนะครับ นี่คือสีเทาเมทัลลิกครับหนึ่งสีของ Fortuner ที่ไม่ได้มีบ่อยๆครับ การันตีเลยว่าท้องถนนเห็นน้อยมากๆครับ ส่วนมากขาวดำบรอนซ์เงินหมดนะฮะอ่ะไฟหน้า Daytime Running Light มีให้เน้นสภาพเลยพี่ไฟยังขาวไม่มีเหลืองนะฮะ หลอดอ่าหลอด bi-beam ของเขาก็ยังขาวๆอยู่ตามโครเมียมต่างๆ เดี๋ยว insert ใส่เลยนี่ขี้กากขี้เกลือไม่มีเนียนใสเงาเป็นคันฉ่องได้เลยนะพี่นะ นี่เลยไฟตัดหมอกด้านล่างมีให้เรียบร้อยครับสีดำเมทัลลิกเท่ากันทั้งคันนี่ครับยาง Bridgestone นะฮะสเปคเดียวกันกับ โอ อี เอ็ม ของโรงงานเขาเลยนะฮะถึงรถปี สิบเก้า แต่ยางปี สองสิบเอ็ด นะฮะนี่เรียกว่า maintenance มาดีเลยนะฮะ dimension ทางด้านซ้ายของของตัวรถนะฮะนี่เลยให้เห็นเลยเลี้ยวรอยต่างๆ ไม่มีตามร่องตามขอบพวกนี้เท่าๆกันหมดนะฮะเท่าๆกันหมดเลยชายบันไดข้างไม่มีรอยล้อแม็กไม่มีรอยนะฮะขออนุญาตอ่าเรียกว่าโฉบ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 ดูข้างในหน่อยนิดนึงแต่เน้นนี่ก่อนนะเน้นในเรื่องของตัวอ่าของตัวน็อตเสาบีน็อตตัวกันเลยต่างๆพวกนี้นะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้น้ำท่วมนะฮะคันนี้ถ้าไปซื้อคืนเหมือนเดิมพี่ซื้อคืนเต็มราคาและไม่เคยซื้อเพราะมั่นใจว่าดูมาดีรถโอนได้แน่นอนโอนผ่านแน่นอนนะครับใครดูรถไม่เป็นลองมาดูช่องของ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพกันได้นะพี่นะ dimension ทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับ รถเป็นสีเทาซึ่งมีมุกมาด้วยนี่โดนแดดเนี่ยมุกก็ค่อนข้างลอยสวยงามนะฮะรถดูดีมีมิตินะฮะไม่ใช่โทนสีเดียวนะครับฟิล์มเนี่ยก็ดูแล้วเป็นหกอ่าสเปคโรงงานนะครับหกสิบ สี่สิบนะครับขออนุญาตเช็คสภาพด้านหลังหน่อยนิดนึงครับดูหัวน็อตต่างๆหน่อยด้านบนโดนไหมด้านล่างโดนไหมประตูท้ายไฟฟ้า auto liftgate ใช้งานได้ดีเหมือนเดิมไหมนะครับแน่นอนครับเวลาเราดูรถมีไม่มีใครอยากได้ของไม่ดีแน่นอนพี่นี่เลยน็อตน็อตตัวช็อคอัพถ้าโดนฝาท้ายโดนมาต้องแกะไปถอดแตะไปทำอันนี้มีไหมสปอยลงสปอยเลอร์มีหรือเปล่าและค่อยๆไล่มาดูตรงรางน้ำนะมีการพ่นการไล่สีมาไหมบริเวณตัวหัวน็อตตัวไฟท้ายตัวกันชนตรงนี้มีแกะมีถอดมาไหมนะซึ่งอันนี้ก็ไม่มีครับครบไม่ได้เลยพี่เหลี่ยมจัดทุกตัวเลยนะฮะอันนี้นะเหลี่ยมยังสวยๆยังคมๆอยู่เลยนะครับพี่ฟรีดาวน์หมื่นเจ็ดฮะหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทไม่ต้องใช้เงินดาวน์ได้เลยนะครับ ราคาเท่าอัลติสเลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ได้ Fortuner ไปขับก็ลอง weight ในเรื่องของความคุ้มค่าดูนะฮะรถปีใหม่ไม่น้อยราคานี้ผมว่าไม่ขี้เหร่เลยนะฮะแล้วก็ทำเรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มเม็ดเงินมากๆเลยนะคันนี้นะ อ่ะอันนี้เอ้ยลืมลืมลืมนี่ dimension ทางด้านขวาของตัวรถนะฮะนี่เลยสวยๆเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปดูตัวรถหน่อยนิดนึงนะครับ อ่ะผมอนุญาตขึ้นมาดูภายในครับแน่นอนครับคุณผู้ชมอยากดูสภาพแน่นอนรถมือสองเน้นสภาพแผงข้างตัวลำโพงตรงนี้ตัวคอนโซลต่างๆใหม่บุหนังต่างๆพวกนี้ดีเดินได้เดิมของโรงงานรถแทบไม่สึกหรอเลยนะพี่น้ำไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่กลับไม่กอครับ ข้างในผมให้ร้อยเต็มร้อยเหมือนกันนะครับอันนี้คอนโซลไม่มีคราบกาวไม่มีน้ำหอมตรงนี้ไม่มีรอยปากกาขีดข่วนการขาดได้ตะเข็บได้ที่หลุดมาไม่มีเลยนะฮะเกียร์ Sequential Shift ปรับเป็น Manual Mode ให้ได้พี่ Eco Mode มี Power Mode มีการเลื่อนถลายมีมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะนะครับค่อนข้างใหม่มากไม่ยับปีกไม่ย่นเลยนะแสดงว่าไม่ค่อยมีคนนั่งตรงนี้มากสักเท่าไหร่นะฮะ หลังคาสักหลาดเดิมสักเสกเลขยันการเจิมไม่มีนะคุณผู้ชมนะครับอันนี้ใครอยากไปเจิมเพิ่มเติมอันนี้ได้เลยแต่ว่าใครเน้น clean clean ความสะอาดเหมือนรถออกป้ายแดงออกใหม่คันนี้สนองคุณผู้ชมได้แน่นอนครับและบวกกับสีที่มันหายากนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะพี่นะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกับโปรโมชั่นให้เลยไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้า ก็มีนะฟรีดาวก็ได้ rate นี้ได้นะคุณผู้ชมนะครับ ขอดูด้านหน้าเครื่องยนต์หน่อยครับเครื่องยนต์รหัส จี ดี ไม่มีสายพาน timing เป็นโซ่ timing หมดเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะขออนุญาตครับเดี๋ยวให้พี่ตากล้องถ่ายตั้งแต่ฝากระโปรงลงไปเลยนี่ฝากระโปรงไม่แกะไม่ขันฝากระโปรงเดิมๆนะฮะขับดีไม่มีหินดิเลยนะคันนี้นะแล้วก็นี่แผ่นเพจเดิมไม่มีขยับเลยนะครับแผ่นเพจเดิมไม่มีขยับเลยนี่เลยสวยๆใหม่ๆคานนี่เลยคานสีเดิมไม่มีไรนะฮะน็อตตรงนี้ไม่มีแกะ marker คิว ซี ต่างๆ marker ตรง belt พวกนี้อยู่ครบ marker belt ตรงนี้อยู่ครบหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตหูกระจังนะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตไฟหน้าพวกนี้เนี่ยครับเดิมหมดเลยนะครับใครตามหารถมือสองสภาพดีไม่มีโดนราคาอยากได้เรียกว่าซื้อของที่มันเป็นมูลค่าที่มันเป็นทรัพย์เสื่อมและมันเสื่อมราคาไปแล้วแต่ได้ของเหมือนกันเงินจ่ายน้อยกว่าผมว่าคันนี้ตอบสนองคุณผู้ชมได้แน่นอนนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเงินดาวไม่ต้องใช้ครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ปี สิบเก้า ยางปี ยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะฮะรถมือเดียวสีไม่เคยกลับไมล์ไม่เคยกอถ้าเจอพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำก็ไมล์ผมซื้อคืนให้เต็มราคาเลยนะครับและยังไม่พอครับ offer เพิ่มเติมของแถมจัดหนักจัดเต็มกับ Perfect Car นะครับอย่างแรกคุณได้เลยค่าจัดค่าโอนดำเนินการที่ไม่มีเก็บนะฮะผมการันตีเลยรถ ซี ซี ประมาณนี้รถปีใหม่ประมาณนี้ไปโอนขนส่งมีเป็นหมื่นแน่นอนแต่คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายได้เลยนะฮะและที่สำคัญเพิ่มเติมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น การส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงต่างจังหวัดถึงหน้าบ้านอันนี้ส่งเซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายบริการส่งรถเราจัดการให้ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนให้ขัดสีก็ขัดให้ใหม่อีกด้วยนะคุณผู้ชมครับและรับประกันหลังการขายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบตหมดยางแตกลืมกุญแจรถรถเสียรถสไลด์รถลากจูงหรือว่าเจอตัดต่อไปความจมน้ำก็ใหม่ซื้อคืนเต็มราคาครับใครตามหารถมือสองดีๆสักคันอยากได้ราคาที่มันถูกกว่าป้ายแดงค่อนข้างเยอะแต่เน้นสภาพปีใหม่สดใหม่ผมมั่นใจว่าอย่างนี้กลุ่มลูกค้าถามหาค่อนข้างเยอะครับราคาประมาณนี้สภาพประมาณนี้เรียกว่าของดีพิมพ์นิยมวันนี้มีมาให้สำหรับสีเทาเมทัลลิกมีหนึ่งคันครับใครดูแล้วอาจจะตามหาอยู่หรือว่ามองเห็นอาจจะยังไม่ตามหาดูสีอื่นแต่มาเห็นสีนี้ใหม่นี้ราคานี้โดนใจเบอร์โทรด้านล่างนะครับโทรมาได้ขอไลน์กันมาได้รูปนิ่งเรามีให้หมดเลยครับส่วนวันนี้ปังหุ่นหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตขอตัวลากันก่อนใครอยากดูรถพี่บางนาลาซานแปดเจ็ดครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ